เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการการการเตรียมต่างๆนะครับในการรับผิดชอบงานกันนะครับแต่เนื่องด้วยว่าการประสานกันระหว่างเจ้าของงบประมาณก็คือกองสวัสดิ์กับคืบหน้าของการทำงานนะครับ วันนี้จะมีผอ.กองสวัสดิ์นะครับผอ.เสริฐได้ดำเนินการ ตามตาม
นะครับในส่วนของการจัดการแข่งขันกีฬานะครับสัมพันธ์สร้างความสามัคคีที่ ยี่สิบเก้า นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ รายงานผลการดำเนินงานนะครับอยากให้เห็นภาพนะครับเผื่อเจ้าหน้าที่เผื่อ
ซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการของเรานะคะก็จะเป็นวิ่งสามขาติดปี๊บวอลเลย์บอลคนจนชักกะเยอร์แล้วก็วิ่งผลัดกระสอบนะคะกิจกรรมการแข่งขันมากขึ้นนะคะ ซึ่งปีนี้เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอีกสองก็เลยได้จัดกำหนดปีนี้จัดเป็นวันเสาร์นะคะ
ก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองกะทู้ครับกล่าวเปิดงานก็มีการกล่าวคำปฏิญาณแข่ง
เฉพาะธงธงธงเฉพาะองค์เนี่ยมัน ไม่ดูนะลองดูนะครับแต่ว่าพระบรมฉายาลักษณ์ใช้ได้เพราะว่ามันมันเหมือน
ฝ่ายงานป้องกันในเรื่องของรักษาพยา